อย่าทิ้งเม็ดขนุนกับประโยชน์ที่ไม่ควรพลาด รู้ให้ทันไม่โดนหลอก สงสัยข้อมูลไหนจริง ข้อมูลไหนเท็จ ที่นี่มีคำตอบครับ 1. บรรเทาอาการท้องผูก 2. มีส่วนช่วยบำรุงสมอง ลดความเครียด 3. มีสารสำคัญที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย เช่น ฟลาโวนอยด์ ซึ่งเป็นสารที่พบมากในพืชตระกูลถั่ว ที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งวิธีการกินนั้น ห้ามกินดิบครับ 4. มีสารพอลิฟีนอล ที่มีส่วนช่วยกระตุ้นกระบวนการเผาผลาญในร่างกาย ช่วยชะลอวัย แต่ควรกินในปริมาณที่พอเหมาะ 6-7 เมล็ดนะครับ จริงหรือไม่ เม็ดขนุนช่วยลดน้ำหนัก บำรุงเลือด ป้องกันโรคโลหิตจาง และสร้างสารป้องกันโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ คำตอบคือ ไม่จริงครับ เป็นข่าวปลอม เพราะยังไม่พบข้อมูลการศึกษาวิจัยของเม็ดขนุนในการลดน้ำหนัก บำรุงเลือด ป้องกันโรคโลหิตจาง และสร้างสารป้องกันโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าว และขอความร่วมมือไม่ส่ง หรือแชร์ข้อมูลดังกล่าว ต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ นะครับ